มาอีกแล้วค่ะ ที่ดินดีๆ และคราวนี้นะคะ มี 2 แปลงค่ะ แปลงละ 70 ตารางวา ดียังไงก็คือนี่ค่ะ ติดถนนคอนกรีต มีไฟฟ้าประปา และอยู่หลังสถานีตำรวจเฉลิมพระเกียรติ ใกล้โรงพยาบาล สถานีรถไฟตลาดท่าช้าง และเข้าซอยมาจากถนน 226 สายนครราชสีมาบุรีรัมย์แค่นี้ค่ะ 250 เมตร ขายแค่ 390,000 บาทเท่านั้น เดี๋ยวเราไปชมรายละเอียดด้วยกันเลยค่ะ มาดูตำแหน่งที่ตั้งและก็การเดินทางมาที่แปลงที่ดินกันค่ะ จากตัวเมืองโคราชนะคะ ก็มาแค่ 15 นาทีเท่านั้นค่ะ อยู่ทางหลวง 226 นะคะ เส้นทางไปจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ เลยตลาดท่าช้างมานิดเดียวเองค่ะ ถึงแยกไฟแดงสนามบินโคราช ก็จะมีทางเลี้ยวซ้ายเข้ามาข้างสถานีตำรวจนะคะ ตรงแยกไฟแดงนี้เลย เข้ามาแค่ 250 เมตรก็ถึงแล้วค่ะ แปลงนี้เลยค่ะ ขนาด 70 ตารางวานะคะ ติดถนนทางหลวงเทศบาลนะคะ ตรงนี้เลยนะคะ ตรงนี้เนี่ยนะคะ จะเป็นทางด้านทิศตะวันออกนะคะ แล้วมีด้านหลังด้วยนะคะ ติดถนนเทศบาลด้านหลังด้วย เป็นทิศตะวันตกนะคะ คือติด 2 ด้านเลย แล้วก็จะมีหน้ากว้าง 14 เมตรนะคะ แล้วมีความลึก 20 เมตรค่ะ ไฟฟ้าประปาก็คือมีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูภาพมุมสูงและก็บรรยากาศรอบๆกันเลยค่ะ สำหรับที่ดิน 2 แปลงนี้นะคะ เนื้อที่ 70 ตารางวา มี 2 แปลงติดกันนะคะ ก็จะมีขอบเขตที่ชัดเจนนะคะ มีเสาหลักเขตนะคะ ให้ครบทุกมุมเลยนะคะ จะมีหน้ากว้างนะคะ 14 เมตร และมีความลึก 20 เมตรนะคะ เท่ากันทั้ง 2 แปลงนะคะ แปลงนี้นะคะ ก็จะมีการปรับถมพื้นที่เอาไว้แล้วเรียบร้อยนะคะ สูงกว่าระดับถนนก็พร้อมปลูกสร้างนะคะ ขอน้ำขอไฟเข้ามาก็สร้างบ้านได้เลยนะคะ ส่วนแปลงนี้นะคะ ก็จะต่ำกว่าถนนสักเล็กน้อยนะคะ แปลงนี้จะต้องปรับถมด้วยนะคะนี่ก็จะขายเท่ากันนะคะ ในราคา 390,000 บาทนะคะ ใกล้ๆก็จะมีเพื่อนบ้านอยู่อาศัยนะคะ ถ้าเราจะสร้างบ้านขอน้ำขอไฟก็ทำได้เลยค่ะ เดินทางเข้าออกก็สะดวกค่ะ ใกล้ถนนใหญ่ ใกล้โรงพยาบาลเฉลิมพระเกียรติแค่ 600 เมตรนะคะ แล้วอยู่ตรงแยกสนามบินนี่เองนะคะ ใกล้ตลาดท่าช้าง สถานีรถไฟท่าช้าง 2 กิโลเมตร ของกินของใช้ตลาดสดเซเว่นก็มีนะคะ กดสั่งออนไลน์มาได้เลยค่ะ หรือว่าจะเข้าตัวเมืองโคราชก็นิดเดียวค่ะ ใกล้วงแหวนรอบเมืองนครราชสีมาแค่ 5 กิโลเมตรค่ะ เข้าตัวเมืองโคราช 15 นาทีเท่านั้นเองค่ะ ตรงนี้นะคะ 70 ตารางวาค่ะ เป็นโฉนดคุดแดงนะคะ แล้วมี 2 แปลงติดกันนะคะ ติดถนนคอนกรีตนะคะ ขายในราคา 390,000 บาทเท่านั้นนะคะ อยู่ในเขตเทศบาล แล้วอยู่หลังสถานีตำรวจเฉลิมพระเกียรตินะคะ ถ้าหากว่าใครสนใจนะคะ อยากจะสอบถามเพิ่มเติมนะคะ หรือว่าจะนัดโอเข้ามาชมที่ดินก็ได้เลยนะคะ ติดต่อโอได้ที่ 0837356591 หรือ Line @madameoh @madameoh อย่าลืมมีแอดทางด้านหน้านะคะ และอีกช่องทางหนึ่งค่ะ Facebook Messenger มาดามโอที่ดินสวยค่ะ หากต้องการให้โอรีวิวที่ดินแปลงไหนนะคะ ด้วยคลิปวิดีโอสวยๆนะคะ ก็ติดต่อได้ 3 ช่องทางนี้เลยนะคะ ฝากติดตามช่องมาดามโอขายที่ดินสวยราคาถูกด้วยค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อที่จะได้รับชมคลิปใหม่ๆที่ดินสวยๆราคาถูกๆได้ก่อนใครสำหรับวันนี้นะคะ โอคงต้องลาไปก่อนค่ะ เอาไว้พบกันใหม่กับที่ดินสวยๆราคาถูกๆแบบนี้ในคลิปหน้าค่ะ